แต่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 
เอาเฮ้ย
แต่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 
แต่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 
แต่แต่แต่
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 ทำไมคนที่อัพโหลดเกมเกนชินใน YouTube เท่จัง
โอ้คนที่เข้ามาดูคือมึงเหรอ โอ้
What?
โอ้ย ศัตรูใช่ไหม
เอาเร็วมากยังไม่ทันจะใช้อะไรเลย
ยังฮะมันได้ยิงผมอีกแล้ว
มันมายิงใช่ไหมแก ดูดูตัวเองแล้วรู้สึกเดียว
คนอัพโหลดเกนชิน
เย่
ผมนี่อย่างชอบเพราะว่า มีมีมีลุกเฮ้ยพี่ธรรมะลุกนั่งเล่นกล้องอยู่พี่ธรรมะไอ้ยไม่ใช่พี่ธรรมะใครวะ ไม่ใช่คนลาวอ่ะไอ้นี่หว่าไลออน
โอ้
บ้าเอ้ยยิงกำแพงไม่เสร็จเลย
ในห้องในห้องมีโอลิกอยู่ในห้องเล็กนะหมายถึงในห้องที่มีตัวประกัน
ห้องเล็กคืออยู่ในห้องมัน
อ่ะ ขัดขวางชิบหาย ตัวประกันแม่งมองขวางเลย
เทพเจ้าทออะ อะไรอ่ะโอ้ยติดพัซเซิลแล้วตอนนี้
อ้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บเบ้
สารชั่ว
ไม่มียาดมเลย ยาดมจบแล้ว
สารชั่วมากาโล เชียร์ละไม่น่ารอด อุ้ย ฟุกเฉย เชี่ย
จบเร็วเนาะ
เอ้ยเกมกันเลยว่ะ ป่าหรอกทีมทีมทีมตรงข้ามไม่เก่ง
กำลังใจนี่ไงโอ้คงเพราะคุยเรื่องกินชินมา
เนี่ยครับ
อุ้ยถุงก็ข้าว